เราจะโกหกว่ะจะโกหกเจ้านายและจะโกหกสามีภรรยาจะโกหกลูกน้องตัวเองกำลังจะเริ่มโกหกแล้วปรากฏว่าอะไรเฮ้ยเราไม่โกหกดีกว่าว่ะเราอยากรักษาศีลเฮ้ยเราไม่โกหกดีกว่าว่ะการโกหกจะนำมาซึ่งการเบียดเบียนเดือดร้อนต่อคนอื่นให้ได้ยากเราเลยทำอะไรไม่รักเราเราไม่โกหกดีกว่าเนี่ยเรียกว่ามีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการโกหกมีศีลยัง มีเจตนารักษาศีลเรียบร้อยมีศีลต่อไปไหมเป็นผู้มีศีลต่อไปเรียบร้อยแล้วนี่เรียกว่าผู้มีศีล ง่ายไหม ง่าย รักษาแค่นี้เลยในขณะปกติรับรู้เลยว่าเรากำลังเป็นผู้มีศีล แต่ในขณะในเรากำลังจะทำผิดและเราไม่ยอมทำผิดนั้นเรียกว่าเป็นผู้รักษาศีลเรียบร้อยแล้ว มีศีลกับรักษาศีลคนละเรื่องนะอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ได้ทำผิดศีลเรียกว่ามีศีลแต่ในขณะใดกำลังจะทำผิดศีลแล้วเราไม่ยอมทำผิดเรียกว่ามีเจตนาเป็นเครื่องรักษามีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการทำผิดนั้น ทีนี้เรารักษาศีลห้าง่ายขึ้นไหม ง่ายขึ้นแล้วนะต่อไปนี้ให้ตั้งใจในการรักษาศีลห้าให้มากขึ้นแล้วพึงรู้เลยว่าฉันเป็นผู้มีศีลห้าฉันเป็นผู้มีความปกติในความเป็นคน เราจะตั้งใจในการรักษาศีลห้าด้วยกัน ใครไม่รักษาศีลห้าเตือนได้เตือนแต่อย่าไปเตือนคนนอกบ้านเตือนคนในบ้านไม่ต้องไปสารแหน่เรื่องชาวบ้านเขาเอาเฉพาะเรื่องในบ้านและไม่ต้องไปสอดส่องดูแลเกาะกำแพงชาวบ้านเขาเป็นป้าข้างบ้านเลยนะอีนี่ทำผิดศีลห้าหรือเปล่าว่ากูจะได้เอามันเป็นนินทาได้ อีนี่มันลักทรัพย์มันทำอะไรหรือเปล่าผิดอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวกูจะได้เอามันไปบอกคนอื่นต่อไป มึงรู้คนเดียวรู้ทั้งหมู่บ้านอย่างเงี้ยนะอันนี้ไม่เอานะอันนี้ผิดนะ ศีลห้า เมื่อกี้กุศลกรรมบทสิบสี่ข้อเรื่องคำพูดคำจามีอะไรบ้างใครจำได้ละเว้นจากการพูดโกหกละเว้นจากการพูดยุยงให้เขาแตกกันละเว้นจากการพูดคำหยาบละเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ คำถาม ศีลห้าเมื่อกี้เนี่ยใช้คำว่ามุสาวาทาเวรมณี มีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการพูดโกหก พูดให้ผิดจากหลักสัจจะความจริงพูดให้ผิดจากโลก สี่อย่าง ละเว้นจากการพูดโกหกละเว้นจากการพูดยุยงให้เขาแตกกันละเว้นจากการพูดคำหยาบละเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ คำพูดยุยงให้เขาแตกกันคำหยาบเพ้อเจ้อผิดศีลห้าหรือไม่ผิดศีลห้า ใครรู้บ้าง คิดว่าผิดหรือไม่ผิดผิดใช่ไหมใครว่าไม่ผิดยกมือใครว่าพูดยุยงให้เขาแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อไม่ผิดศีลห้ายกมือ เดี๋ยวจะแบ่งเป็นฝั่ง ไม่มีนะใครคิดว่าพูดยุยงให้เขาแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อผิดศีลห้ายกมือขึ้น โหโดยมากก็จะผิดศีลห้าหมดใช่ไหมแสดงพวกมึงไม่รอดกันเลยสักคนหนึ่งนะเออไม่รอดเลย เพราะมึงน่าจะพูดตลอดเวลายุยงกับยุยงเอาอีนั่นเรื่องอีนั่นมาพูดให้อีนี่ฟังเอาเรื่องอีนั่นไปฟ้องอีนู่นเอาเรื่องอีนั่นไปฟ้องเจ้านาย เรียบร้อยไหมแสดงว่าผิดศีลห้ากันตลอดเวลา แต่ความเป็นจริงพระเจ้าตรัสว่าอะไร ฟังใหม่นะมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการพูดโกหก พูดให้ผิดจากหลักสัจจะความจริงพูดให้ผิดบิดเบือนต่อความจริงต่อโลก มีคำหยาบไหม เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดให้ฟังมีคำหยาบไหมไม่มีนะมียุยงให้เขาแตกกันไหมไม่มีนะมีเพ้อเจ้อไหม ไม่มีมีเรื่องอะไร พูดให้ผิดจากหลักสัจจะความจริงเรื่องเดียวเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรศีลห้ามีเรื่องของการมุสาวาทามีเรื่องเดียวคืออะไรอย่าพูดโกหก อย่าพูดให้ผิดจากหลักสัจจะความจริงส่วนการยุยงให้เขาแตกการพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อไม่ผิดศีลห้า แต่ผิดอะไรกุศลกรรมบทสิบมันตกจากอะไรตกจากคุณงามความดีแต่ไม่นำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย การพูดยุยงชาวบ้านแตกกันเนี่ยมันยังไม่นำไปสู่นรกก็จริงแต่มันนำไปสู่ความเศร้าหมองในใจเพราะอะไรมันจะเกิดความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเพราะเราจะนินทาคนอื่นเพราะเราอิจฉาริษยาเขาถูกปะ เราจึงนินทาชาวบ้านชาวบ้านเขาเราจึงว่าร้ายเขาดังนั้นเราต้องแยกก่อนว่าศีลส่วนศีล คุณธรรมจริยธรรมฝ่ายกุศลกรรมบทสิบอีกฝ่ายหนึ่งแยกออกจากกัน ทีนี้เรามาดูหน่อยว่าบริบทของคำว่าพูดยุยงให้ชาวบ้านแตกกันเนี่ยบริบทมันเป็นยังไงที่พระพุทธเจ้าถึงไม่อยากให้ทำเพราะมันจะเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนและทะเลาะกัน อย่างแรกเลยเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าการพูดยุยงเขาแตกกันคือเอาเรื่องของนาย เอ เนี่ยไปเล่าให้นาย บี ฟัง แล้วนาย บี เนี่ยเกลียดนาย เอ นาย เอ นาย บี เนี่ย นาย เอ เนี่ยก็เอาเรื่องนาย บี เนี่ยไปเล่าให้นาย เอ ฟังนาย เอ ก็เกลียดนาย บี ต่างคนต่างเอาเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไปเล่าให้อีกฝ่ายหนึ่งฟังโดยมีอีตัวกลางเนี่ยอีตัวดีเนี่ย ทุกทุกหมู่บ้านทุกจังหวัดจะมีตัวดีหนึ่งคนที่ชอบสารแหน่เรื่องชาวบ้านจะหยิบจะฉวยจับเอาเรื่องคนอื่นเนี่ยไปพูดไปเล่าให้คนอื่นเขาฟังอะนะให้เขาตีกันไอ้พวกตัวเสี่ยม ให้เขาตีกันทีนี้ต้องโดนกระโถนตีปากอะนะเออต้องตีเข้าไปสักทีนึงจะได้หยุดพูดสักทีหนึ่งนะเนี่ยมันจะมีอีตัวดีเนี่ยอยู่ทุกบ้านในทุกๆกลุ่มในทุกเพื่อนในทุกองค์กรจะต้องมีอีตัวดีเสมอ อีตัวดีมีทุกองค์กรนะบางองค์กรก็เป็นแม่บ้านประจำองค์กรรู้ทุกเรื่องในองค์กรกวาดถูซอกซอยตรงไหนรู้หมดทุกอย่างใครถามอะไรตอบได้อับดุลเอ้ยรู้รู้หมดนะนี่อีตัวแม่บ้าน เอออีตัวเลขาอย่างนี้เอออีตัวพนักงานธุรการอีตัวพนักงานบัญชีมันจะต้องมี ตัวหนึ่งในองค์กรนะตัวที่รู้ทุกเรื่องทุกอย่างสารแหน่เดินเสาะเสาะเสาะแสะแสะวันวันไม่ทำการงานอะไรอะนะวันวันยุ่งแต่เรื่องชาวบ้านเขาอย่างเงี้ยนะแล้วก็เอาเรื่องคนนั้นไปบอกคนนี้เอาเรื่องคนนี้ไปบอกคนนั้นให้เขาทะเลาะกันและอีนี่ก็นั่งดีใจอะนะว่ากูทำสำเร็จแล้วเป้าหมายกูสูงสุดคือทำให้คนเขาตีกันนี่ตอนหลังมึงนะซื้อกระโถนเก็บไว้ที่องค์กรสักใบหนึ่งให้นายกอบตนายกอบจตีปากมันนะเรียกมาแล้วเอากระโถนเขวี้ยง มันจะได้หยุดพูดสักทีหนึ่งอะนะนี่มีพกไว้ทุกองค์กรเลยกูรับประกันได้พนักงานในองค์กรนั้นๆจะกลัวจะเกิดความหวาดระแวงวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังไม่ต้องใช้นี่กระโถนใบเดียวอยู่ เบรกได้เลยความเลวความชั่วทุกอย่างจอดทุกอย่างจบหมดด้วยกระโถน นี่มันต้องเจอแบบนี้นะเพราะฉะนั้นในบริบทของการพูดยุยงให้ชาวบ้านแตกกันคือเอาเรื่องของคนอื่นไปพูด แล้วพระพุทธเจ้าสอนว่าอะไร ความเลวของคนอื่นอย่าเอาไปพูดให้คนอื่นฟัง ความเลวตัวเองอ่ะพูดให้คนอื่นฟังเยอะๆพวกเราเป็นแบบไหนเหรอความเลวตัวเองเคยพูดให้คนอื่นฟังบ้างไหมโอ้อาจารย์จะไปพูดทำไมเป็นความลับ ความเลวคนอื่นล่ะชอบพูดมาโอ้อาจารย์มันปากมากชอบความเลวคนอื่นยิ่งเป็นความลับมันซ่อนๆเล้นๆเนี่ยนะหนูแอบดูมาหนูเห็นคนเดียวไม่มีใครเห็นเลยมันคันมากหนูอยากจะพูดเพราะหนูรู้คนเดียวหนูต้องพิเศษกว่าคนอื่น นี่ เห็นไหมมันเป็นปัญหาของคนในสังคมคืออะไรชอบพูดความเลวความชั่วของคนอื่นแต่ไม่พูดความเลวความชั่วของตัวเอง พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าความเลวความชั่วตัวเองอ่ะให้พูดเยอะๆความเลวความชั่วคนอื่นอย่าพูดแม้พยายามมีคนจะถามบอกหน่อยนะ นิดนึงนะแง้มแง้มหน่อยใครเหรอตัวอักษรกอไก่กอไก่ใครอ่ะอีกนิดนึงนะแต่งตัวยังไงมาเหรอวันนี้ใส่กระโปรง เสื้อสีชมพูชมพูเสื้อสีเหลืองเหลืองกางเกงสีดำรองเท้ารองเท้าแตะก้าวผมก้าวผมเฮ้ยมึงสีเหลืองมันแบบเขาใส่กันเต็มวันนี้ใส่สีเหลืองเต็มเลยมึงแนะนำเพิ่มอีกนิดนึงใส่แว่นใส่แว่น มึงเริ่มแล้วเห็นไหมมึงจะเริ่มพยายามยัดเยียดความเลวความชั่วคนอื่นให้ได้นะนี่สันดานนะสันดานมากเลย เนี่ยปัญหามันพยายามจะพูดความเลวคนอื่นพระพุทธเจ้าบอกว่าแม้เขาพยายามจะถามแค่ไหนก็ตามเราพยายามหลบเลี้ยวเคี้ยวคดไม่พูดความเลวความชั่วของคนอื่นเขาต้องพูดอะไรอะไรความดีของเขาเท่านั้น ความเลวคนอื่นพูดเยอะๆความเลวตัวเองเอ้ยโทษทีความเลวตัวเองพูดเยอะๆเนี่ยกูก็มั่วหมดแล้วเนี่ยแสดงว่าที่นี่น่าจะเลวเยอะกูเลยเลวไปด้วยแล้วเนี่ยพันไปหมดแล้วเนี่ย เออความเลวตัวเองพูดเยอะๆความเลวคนอื่นเงียบๆไว้อย่าพูด ความดีตัวเองไม่ต้องพูดไม่ต้องโพธนาเก็บไว้แต่ความดีคนอื่นพูดเยอะๆนี่คือหลักคำสอนพระเจ้า ทำไมเวลาอาจารย์ไปออกรายการไหนก็ตามหรือไลฟ์สดก็ตามเนี่ยอาจารย์จะพยายามพูดเสมอว่าอาจารย์พยายามประจานตัวเองเสมอ เฮ้ยอาจารย์เคยทำเลวทำชั่วมาก่อนสารพัดความเลวความชั่วที่เคยทำมา ทำมาสารพัดจะทำไม่เป็นไรให้เขาไปเออ สารพัดจะทำความเลวความชั่วมามากมายมหาศาล อาจารย์พยายามจะประจานความเลวตัวเอง หนึ่งในการประจานความเลวตัวเองรู้ไหมเพื่ออะไรที่พระเจ้าให้ประจานหนึ่งในการประจานความเลวคือเราจะอายต่อความเลวของตัวเอง แล้วที่สุดแล้วจะอะไรเราจะไม่ทำความเลวนั้น เราจะไม่กล้าทำความเลวอีกเลยเพราะอะไรเราจะอาย เวลาเราโดนประจานอ่ะอายไหมมีคนรู้ความลับเราแต่ไม่มีใครรู้เลยอ่ะแล้วเอาไปเล่าต่อๆกันอ่ะเวลาเดินเข้ามาในอบตในอบจคนเริ่มซุบซิบกันแล้วทำไมมันมองกูแปลกๆว่าวันนี้กูไปทำอะไรวะแต่ความเป็นจริงคือทั้งองค์กรเขารู้เรื่องความลับเราหมดแล้วอายไหม อายอีกหน่อยจะกล้าทำอีกไหมจะไม่กล้าทำอีกเลยเพราะอะไรมันเป็นบทเรียนในชีวิตครั้งสำคัญ ว่าเราจะไม่กล้าทำแบบนี้อีกเพราะเราจะเห็นโทษของมันแล้วเพราะมันอันตรายน่ากลัวเพราะคนเกลียดชังเราคนนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีเราจะจริงไม่จริงไม่รู้อ่ะ เนี่ยปัญหาเพราะฉะนั้นวิธีการคืออะไรประจานความเลวความชั่วตัวเองเยอะๆจะได้ไม่กล้าทำความเลวความชั่วนั้น แต่ใครที่พูดแต่ความดีตัวเองอย่างเดียวไปไหนก็พูดแต่ความดีไม่เคยเอาความเลวออกมาเล่าให้ใครฟัง มันจะเป็นอะไรเวลาตัวเองทำเลวจะหลบซ่อนใช่ไหมจะปกปิดจะซ่อนเร้นจะปิดบังความเลวตัวเองไว้ มันจึงอะไรพระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราเนี่ยพยายามเอาความเลวออกมาให้คนเห็นเพื่อจะได้ละอายชั่วและเกรงกลัวต่อความบาป ในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเรียกว่าหิริโอตัปปะละอายชั่วกลัวบาป เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะมีความละอายชั่วกลัวบาปให้ทำอะไรประจานตัวเองเยอะๆจะได้ไม่กล้าทำเวลาเรื่องเร็วๆชั่วๆเราจะมักอายเวลาเรื่องดีๆเนี่ยเราจะ ชอบเอาออกมาพูดใช่ไหม เวลาพูดนะเวลาพูดเราชอบพูดเรื่องดีๆแต่เราไม่ชอบพูดเรื่องเลวของตัวเอง เราอยากให้คนชมเชยเรา แต่ในทางกลับกันเวลาทำเราชอบทำอะไร ชอบทำเลว ชอบทำเลวมากกว่าทำเรื่องดีๆมันตรงกันข้ามนะ ตรงกันข้ามเลยเห็นบ้างเนี่ยปัญหา ปัญหาของพวกเราคือเวลาเราชอบพูดเราชอบพูดเรื่องเลวชาวบ้านแต่พูดเรื่องดีกับตัวเองแต่เวลาการกระทำชอบกระทำเลวแต่ไม่ชอบกระทำดีมันตรงกันข้ามกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นต่อจากนี้เป็นต้นไปเรื่องไม่ดีของตัวเองอ่ะพูดเยอะๆเรื่องดีๆของตัวเองอ่ะไม่ต้องพูด เรื่องดีๆของคนอื่นพูดเยอะๆเรื่องชั่วๆของตัวเองพูดเยอะๆเลยไม่ต้องไปพูดของคนอื่นของตัวเองเงียบๆว่าเรื่องดีๆ นี่นะ ความดีเดี๋ยวคนอื่นเขาก็เห็นเอง อาจารย์เดี๋ยวนี้ในสังคมไม่มีหรอกหนูต้องโพสต์ลง เฟซบุ๊ก หนูต้องโพสต์หนูก็ประกาศไปทำบุญมายี่สิบบาทหนูก็พยายามจะบอกว่าหนูทำมาหมื่นนึง เออเขากองกองกฐินกันนี่ล่าสุดเพิ่งทำกฐินมาใช่ไหม ไอ้พุ่มเงินเนี่ยไม่ใช่ของหนูหรอกแต่หนูไปนั่งถ่ายรูปกับเขาหน่อยแล้วเอามาลงแต่หนูไม่พูดนะว่าหนูทำหนูไม่ทำให้เขาคิดกันเอง แล้วก็ให้คนมโนเพ้อพบไปแล้วก็ให้จินตนาการว่าอ๋อเงินกองกฐินเนี่ยเงินกูเองจินตนาการเจตนาไม่ดีไหมเจตนาไม่ดีได้บุญไหมก็ได้บุญที่มึงทำยี่สิบบาทแต่ละไอ้ที่เหลือมึงก็ได้จากกิเลสตัณหาในใจมึงไปอะนะเพราะอะไรมันโอ้อวดกิเลสตัวเอง เวลาจะกินข้าวไปไงเวลาตั้งอาหารเต็มโต๊ะเลยอีตัวผัวก็จะซัดละหิวไงอีตัวเมียทำยังไงขอถ่ายรูปก่อนจะเพิ่งกินสิโซเชียลใช่ไหมขออวดนิดนึงโทรศัพท์ได้แดกก่อน ทุกทีอะโทรศัพท์แดกก่อนแล้ว ฉุบฉับฉุบฉับฉุบฉับเรียบร้อยแต่ตัวเองได้กินยังยัง ตัวเองไม่หิวใช่ไหมเพราะว่าอยากเสพคอนเทนต์อยากเสพโซเชียลก่อนแต่ตัวผัวเนี่ยมือสั่นหมดแล้วนะจะกินอยากจะกินก็ไม่ได้กินนะนะ feel เดียวกับอะไรจะตักบาตรใช่ไหมเฮ้ยจะต้องให้เขาตักบาตรใส่บาตรก่อนอีตัวลูกเป็นไงหิวจะตายห่าอยู่แล้วจะตักก็ตักไม่ได้เพราะรอพระต้องให้พระมาก่อนใช่ไหมอันนี้เป็นลักษณะเดียวกันคืออะไรเป็นเรื่องของความเชื่อแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะก็ดีถ้าเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยเกิดฝ่ายกุศลเป็นเรื่องที่ดี แต่อย่าไปยึดมั่นถือมั่นจนมากเกินไปจนเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนแต่ตนเองและผู้อื่นให้ระวังให้ดี พวกเราเนี่ยจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งโดยลืมไปว่าคนอื่นก็ยังอยู่นะยังมีคนอื่นที่ใช้ชีวิตร่วมกับเรานะ เราอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนเขาให้ได้ยาก อันนี้เรื่องของกุศลกรรมบทสิบกับศีลห้าพยายามรักษาให้ดี อันนี้เมื่อเรื่องของการพูดยุยงเขาแตกกัน การพูดยุยงเขาแตกกันการพูดคำหยาบล่ะต่อมา อะไรเรียกว่าหยาบ เช่น เราคุยกับลูกเราอะในบ้าน มึงไปหยิบอะไรให้แม่หน่อย หยาบไหม ไม่หยาบเพราะอะไรเราคุยกับลูกใช่ป่ะ เพราะเราใช้ภาษานี้ในบ้าน แต่ถ้าเดินเข้าไปหานายก เฮ้ยนายกวันนี้มึงไปไหนมาวะ มึงว่าเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเลยใช่ไหมหยาบเลยใช่ไหม มึ<laughs> งน่าจะโดนลดขั้นด้วยนะเออนี่ปัญหาปัญหาของคำหยาบเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าในสังคมไหนใช้บริบทแบบไหน คำถามคือเราเข้าไปในสังคมที่ทั้งหมู่บ้านเขาใช้คำว่ามึงกูกันเรียกมึงเรียกกูกันหมดทุกคน เราคนเดียวเข้าไปบอกว่าอุ้ยทำไมเขาพูดหยาบจังเลยคิดว่าใครจะโดน คนอีกคนเข้าไปน่าจะโดนใช่ไหมเพราะอะไรมันดัดจริตเหลือเกินนะ ปัญหาคือมันต้องดูในบริบทสังคมนั้นๆว่าเขาใช้ภาษาอะไรในการสื่อสาร พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าการจะนับได้ว่าเป็นคำหยาบต้องเป็นคำหยาบของสังคมนั้นๆที่เขาใช้ชีวิตกันถ้าในสังคมนั้นเนี่ยเขาไม่ใช้วาจาแบบนี้ในการพูดคุยจึงนับว่าเป็นคำหยาบ แต่ถ้าในสังคมนั้นยังใช้ภาษา วจนะภาษาอวจนะภาษาแบบไหนๆเนี่ยในสังคมนั้นอยู่ยังไม่นับว่าเป็นคำหยาบ ดังนั้นหยาบไม่หยาบแล้วแต่บริบทของสังคมนั้นๆให้เราเป็นผู้พิจารณาเองว่าหยาบหรือไม่หยาบ ตัวสุดท้าย เพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อเป็นลักษณะแบบไหนพูดไปเรื่อยเคยเห็นคนพูดไปเรื่อยไหมพูดน้ำไหลไฟดับกูนั่งมีตาเปือแล้วกูจะหลับแล้วมึงยังไม่หยุดอีกเหรอ กูสาแสดงอากัปกิริยาการหันไปมองจับโทรศัพท์มาดูมึงก็ยังไม่หยุดพูดยังไม่รู้ตัวอีกว่ากูต้องการให้มึงหยุดเดี๋ยวนี้หยุดไหมไม่หยุดนี่เรียกว่าเพ้อเจ้อ ไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุดในการฟังในการพูดหาจุดเริ่มต้นหาจุดสิ้นสุดหาจุดลงไม่ได้เลยไม่มีรันเวย์จอดเลยไปเรื่อยเปื่อยเลยพูดเอาตลกปกฮาไม่มีสาระไม่มีอรรถไม่มีธรรมไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายนี้เรียกว่าเพ้อเจ้อ วาจาแบบเนี้ยเป็นวาจาที่พระเจ้าพยายามให้เราหลบเลี่ยงเพราะอะไรมันจะทำให้เราเกิดอกุศลในใจ นอนเนื่องในสันดานจนเกิดความเคยชินนำไปสู่การทำเลวทำชั่วอย่าไปทำคำถาม สามอย่างกายกรรมความกระทำการกระทำทางกายวจีกรรมคำพูดทางวาจามโนกรรมความรู้สึกนึกคิดทางใจคำถามสามอย่างเนี้ยอะไรให้ผลหนักสุดกายวาจาและใจ อะไรมีน้ำหนักมากที่สุดคิดว่าอาจารย์ให้ยกมือนะ ใครคิดว่ากาย กายกระทำทางกายให้ผลหนักที่สุด คิดว่ากายยกมือ ใครคิดว่าวาจาให้ผลหนักที่สุดยกมือ อ่าวาจา กายเมื่อกี้ไม่มีเนาะอันนี้วาจาให้ผลหนักสุดใครคิดว่าใจให้ผลหนักสุด โอ้เยอะเว้ยเออทำไมเก่งอ่ะทำไมรู้วะเอออันนี้ผ่านสอบผ่านทางใจหนักสุด เอาอาจารย์ทำไมทางใจหนักสุดอ่ะเราด่าชาวบ้านเขาเนี่ยเขาโกรธได้เลยนะเขาทุกข์ได้เลยนะแต่ทำไมเราคิดแค่ในใจด่าเขาเขายังไม่ทุกข์นะเราทุกข์คนเดียวนะ เพราะว่าถ้าเราไม่คิดเราจะด่าได้ไหม ไม่ได้นะเราจะต้องรู้สึกนึกคิดติดตึกในใจก่อนเริ่มปรุงแต่งในจิตในใจก่อนถึงจะเริ่มด่าได้ ถึงจะเริ่มการกระทำทางกายและวาจาได้เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องตั้งเจตนาในใจเช่นเขาด่าเรามาหูเราได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมเราจะทำอะไรอยากจะด่าเขากลับเริ่มอยากจะด่ากลับแล้วใช่ไหมเราต้องทำอะไรก่อนอีนี่เดี๋ยวเจอกูแน่เลยมึงหลายทีแล้วหลายครั้งแล้วแต่เราพูดยังยังไม่พูดนะแต่เราคิดแล้วใช่ไหมมึงเจอกูแน่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้ากูทนไม่ไหวนะวันหนึ่งมึงเจอกูแน่มึงเจอกระโถนกูตีปากแน่ เริ่มแล้วใช่ไหมเริ่มคิดแล้วคิดอยู่ที่ไหนในใจแต่พูดยังยังไม่พูดสุดท้ายเป็นไงอัดอั้นตันใจซ้ำๆบ่อยๆวันหนึ่งมันด่าเรามาหรือบางทีมันยังไม่ทันด่าเราเลยแต่ได้ยินมาแล้วว่าวันนี้มันนินทาเราอีกแล้วเดินเข้าไปซัดมันผลวดเดียวเลยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเลยเห็นไหมมึงด่ากูเหรอน่ะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเพราะอะไรมันคิดบ่อยๆซ้ำๆจนเกิดความเคยชินนอนเนื่องในสันดานจนนำไปซึ่งอะไรการกระทำทางกายและคำพูดทางวาจา นี่ไงการมโนกรรมคือใจจึงให้ผลมากที่สุดหนักที่สุดนี่คือพระพุทธเจ้าสอนไว้หลายคนจะเข้าใจว่ากายสิหนักกว่าวาจาสิหนักกว่าแต่ตัวเริ่มต้นมันคือใจ ถ้าไม่มีมโนกรรมคือใจหรือความคิดนึกติตึกถึงสิ่งเดียวเนี่ยไม่มีเลย คำพูดทางวาจากับการกระทำทางกายจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยเราจะไม่สามารถทำเลวทำชั่วได้เลย นั่นหมายความว่าอะไรชั่วเกิดจากใจดีล่ะก็เกิดจากใจทุกอย่างเกิดที่ใจ เวลาอกหักล่ะเจ็บที่ไหน เจ็บใจนะอกหักเจ็บเท้าไหมไม่น่านะโอ้ยอกหักเจ็บหน้าอกจังเลยหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยไม่น่าใช่ใช่ไหมขอเคาน์เตอร์เพนหน่อยว่า อกหักว่าขอเคาน์เตอร์เพนขอกินยาพาราหน่อยได้ไหมเอาไม่อยู่นะเพราะอะไรมันเจ็บที่ความรู้สึกนึกคิดข้างใน วิธีวิธีการแก้ต้องแก้ที่ไหน แก้ที่ใจ พระพุทธเจ้าเลยสอนว่าให้แก้ไขทุกอย่างในชีวิตเราที่อะไร ต้นเหตุ คำถามคือเรารู้ไหมว่าต้นเหตุของความทุกข์เราคืออะไร ทุกวันนี้เราทำอะไรกัน เวลาเราเป็นหนี้สินจะแก้ปัญหาหนี้สินแก้กันยังไง อาจารย์ขอรู้วิธีการแก้ที่นี่หน่อย จุดธูป สิบหกดอก ร้อยแปดดอกขอขมากรรม แก้หนี้แก้หนี้แก้ยังไงกันดูดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมาก หาหมอดูในการช่วยว่าจะหาวิธีทางแก้ยังไง ทำอะไรอีกขูดเลขขูดต้นไม้ใช่ไหมเอาผ้าสามสีไปพันหาวัดศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ไปบนบานศาลกล่าวให้ถูกเลขถูกหวยจะได้หมดหนี้ไหนใครทำบ้างสารภาพหน่อยสิ ใครที่จะแก้หนี้สินตัวเองหรือจะแก้ความทุกข์ร้อนในตัวเองเนี่ย แล้วใช้วิธีการเหล่านี้ขอดูมือหน่อย ตอแหลแล้ว ว่าไม่จริงแล้วไม่ใช่แล้ว โกหกแล้วว่านี่มึงผิดศีลแล้วเนี่ยไม่มีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการพูดโกหกแล้ว เนี่ยเห็นไหมพูดพูดมาแบบนี้มึงเอาซะแล้วเนี่ยเห็นไหมต่อหน้ากูเลยนะ เห็นไหม มันมีแต่ไม่กล้ายอมรับเห็นไหมเราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่าเราเป็นคนหนึ่งในนั้นที่เราแก้ไขปัญหาชีวิตเราด้วยวิธีนี้ เรามาดูเรื่องกรรมสี่อย่าง เราจำเรื่องกรรมดีๆนะกรรมคือการกระทำกรรมคืออะไรเมื่อกี้นี้เลยตอนแรกที่อาจารย์พูด กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนั่นแปลว่ากรรมว่าแปลว่ากรรมการกระทำทางกายคือกรรมคำพูดทางวาจาคือกรรม ความรู้สึกนึกคิดทางใจเรียกกรรม สามอย่างเนี้ยเรียกกรรมทั้งหมด กรรมแปลว่าการกระทำของเราทางกายวาจาและใจ ใครยังคิดว่ากรรมคือกรรมเก่าส่งผลใครยังคิดว่ากรรมคือเทพเทวามาดลบันดาลใครคิดว่ากรรมคือเจ้ากรรมนายเวรมาขี่คอเราและชีวิตเราตกต่ำใครยังคิดว่ากรรมคือการทำแท้งและมีวิญญาณเด็กตามถ้ายังคิดอย่างนี้อยู่เข้าใจผิดทั้งหมด กรรมคือการกระทำของตัวเราเองทางกายวาจาและใจ นั่นแหละเรียกว่ากรรม บุคคลจะกระทำกรรมดีก็ตามจะกระทำกรรมเลวก็ตามบุคคลนั้นย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นๆหนีพ้นไหม ไม่พ้นนี่เรียกว่ากรรมทีนี้เรารู้จักคำว่ากรรมแล้วมารู้จักเรื่องกรรมสี่อย่าง หนึ่งกรรมหรือสุขทุกข์ความสุขความทุกข์ในชีวิตเราหรือการกระทำในชีวิตเราไม่มีใครดลบันดาลอะไรได้เลย เรารู้เรื่องนี้ก่อนนะไม่มีใครดลบันดาลกรรมในชีวิตเราได้ไม่มีใครดลบันดาลเรื่องที่หนึ่ง ถ้าใครยังคิดว่ากรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราเนี่ยมีพรหมลิขิตมีกรรมลิขิตมีเทพเทวาดลบันดาล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลมีเจ้ากรรมนายเวรคอยกำหนดกฎเกณฑ์ให้เราป่วยเจ็บได้ไข้ถ้าเรายังคิดอย่างนี้อยู่ เรายังผิดจากหลักคำสอนพระเจ้าคือคิดว่ากรรมหรือสุขทุกข์มีใครดลบันดาล สองกรรมหรือสุขทุกข์ตนเองบันดาล ถ้ายังคิดว่าตัวเราเองสามารถบันดาลกรรมได้นี่ก็เข้าใจผิดเรื่องที่สอง เพราะเราไม่ได้บันดาลอะไรเลยเอาอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าใครกระทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นทำไมตอนนี้อาจารย์มากลับคำล่ะมาบอกว่าตัวเองบันดาลไม่ได้ซะแล้ว บันดาลไม่ได้เพราะอะไรเราเดินตามเหตุและปัจจัยของตัวเราเองอ่ะลองบันดาลให้ดูหน่อย ลองทำให้ตัวเองไม่แก่ดูสิ ทำได้ไหม ไม่ได้อ่ะลองทำให้ตัวเองไม่เจ็บดูหน่อยทำได้ไหม ไม่ได้อ่ะนั้นลองบันดาลให้ตัวเองเนี่ยเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน่อยทำได้ไหม ทำไม่ได้เพราะอะไรมันต้องเดินตามเหตุและปัจจัยตามการกระทำที่เราไปทำไว้ สรุปตัวเองบันดาลได้ไหมไม่ได้สามกรรมหรือสุขทุกข์ไม่ได้เกิดจากทั้งตนเองและไม่ได้เกิดจากทั้งผู้อื่นดลบันดาล คนอื่นก็ไม่ใช่เฮ้ยอาจารย์แต่หนูไปขอหวยมาเขาให้ได้นะมึงมโนจ้ะเออมึงไม่ถูกถ้ามึงถูกมึงถูก สองพัน มึงดีใจเป็นสิบปียี่สิบปีนะถูกแค่ สองพัน นะนะมึงเลี้ยงหมูกระทะข้างบ้านดีใจจะเป็นจะตายเงิน สองพัน ยังไม่จ่ายค่าหวยไม่พอเลยยังงวดชนงวดอยู่เลยมึงจะบอกว่ามึงถูก เนี่ยปัญหาสรุปโดนบันดาลได้ไหมคนอื่นกับเราก็โดนบันดาลไม่ได้ ตัวที่สี่ตัวสุดท้ายกรรมหรือสุขทุกข์ไม่ได้เกิดจาก ไม่ได้สามารถเกิดขึ้นเองได้ลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัย เหตุผลนั่นแหละพูดง่ายๆเกิดขึ้นเองลอยๆไม่ได้จู่ๆแบบเราจะอิ่มข้าวขึ้นมาเองได้ไหม ไม่ได้นะมันต้องไปทำอะไรไปกินข้าวถ้าไปกินข้าวอิ่มไหมอิ่มกินข้าวเพราะอะไร หิวไงหิวเลยกินใช่ไหมหิวก็กินแต่บางคนหิวแล้วกินตอนไหนตีหนึ่งตีสองยังไม่เลิกกินเลยนะปากนี่ไม่ได้หยุดเลยแช่เต็มตู้เย็นไปหมดแต่บอกว่าอะไรโอ้ยอ้วนจังเลยช่วงนี้ แต่หยุดนะไม่ได้มีหยุดเลยน้ำตรงน้ำตาลทุกอย่างอยู่ในตู้เย็นขนมนมเนยมีเต็มไปหมด อยากลดความอ้วนนะอยากลดความอ้วนแต่ปากไปไงจับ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 อยู่ตลอดเวลาใครบันดาลมึงบันดาลเองไหมไม่นะสร้างเหตุปัจจัยใช่ไหมนี่เกิดจากอะไรอาหารการกิน เห็นหรือเปล่า ดังนั้นสี่อย่างในเรื่องของกรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนพวกเราเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้กันเพราะไม่มีใครหยิบเอาออกมาบอกสอน เราจำไว้สี่อย่างนี้อะไรก็ตามที่เราใช้ชีวิตในปัจจุบัน แล้วขัดจากหลักสี่อย่างนี้ ผิดหมด ผิดหมดเลยถ้าขัดแย้งกับสี่อย่างนี้นะ คำถามเราบอกว่ากรรมหรือสุขทุกข์เนี่ยน่าจะมีคนโดนบันดาลนะเราถึงไปอ้อนวอนขอร้องจุดธูปเอาเครื่องรางของขลังมาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิตเราเดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นได้ คำถามคือดีหรือยังทุกวันนี้มีใครดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างขอดูหน้าหน่อย มีใครที่ไปบนบานศาลกล่าวแล้วทุกวันนี้รวยมากประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิต ไม่มีเพราะอะไรเราเป็นผู้ลงมือกระทำสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวเราเอง ดังนั้นถ้าเราจะขอบคุณ เราไม่ควรไปขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราควรขอบคุณใคร ขอบคุณตัวเองที่อะไรตัวเองอุตส่าห์เสียเงินเสียทองไปร่ำเรียนมา เราอุตส่าห์เสียเวลาสละตัวเองในการไปอบรมบ่มนิสัยให้ตัวเองเป็นคนคนดีมีคุณธรรมจริยธรรม อุตส่าห์สละเวลาในการตัวเองไปสะสมประสบการณ์ชีวิตกว่าจะได้ความลำบากลำบนประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตนี้ได้ใคร เราเป็นผู้ไปสร้างเหตุปัจจัยด้วยตัวเราเอง ถ้าจะขอบคุณคนขอบคุณใคร พ่อแม่เพราะพ่อแม่เป็นคนส่งเราเรียนเพราะพ่อแม่เป็นคนหาข้าวหาน้ำให้สัพพวิทยาการในเบื้องต้นในการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเราควรขอบคุณแก่ใครพ่อแม่ที่สละเรามาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณตัวเองที่มีความสามารถในการพัฒนาตัวเองขอบคุณตัวเองที่ตัวเองเก่งขนาดเนี้ย กูกูก็เก่งเนาะกูเหนื่อยมากนะขนาดนี้กูก็เก่งเนาะกูเป็นหนี้มาตลอดกูก็รอดมาได้ตลอดเลยเออกูก็เก่งเนาะกูหลบเจ้าหนี้รายวันมาได้ทุกวันเลยเนาะเนี่ยมึงควรต้องชมตัวเองแบบเนี้ยเออกูเก่งเนาะกูก็หลบเลี่ยงชาวบ้านได้ตลอดเออกูก็ยังแย่งผัวแย่งเมียชาวบ้านโดยที่เมียเขาผัวเขายังจับกูไม่ได้เนาะเก่งไหมเก่งเห็นไหมแต่มึงเก่งในเรื่องชั่วๆไงไม่ได้เก่งในเรื่องดีๆไงปัญหา เพราะฉะนั้นเก่งไหมมันเป็นความสามารถและการกระทำของเราเองทั้งสิ้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครเลยนะทุกอย่างเกิดจากเหตุและปัจจัยคือการกระทำของตัวเราเอง ถ้าไม่มีการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจคำถามคือเราจะรับผลของการกระทำอะไรได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรเราไม่ทำ ถ้าเราไม่ด่าใครเลยจะมีใครด่าเราได้ไหม ไม่ได้โดยการที่เขาสร้างเหตุนะยกเว้นการนินทาว่าร้ายที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราแต่เพราะเราไปทำเหตุไว้เราจึงได้รับผลจากการกระทำนั้นได้แต่ถ้าเราไม่สร้างเหตุรับผลได้ไหมไม่ได้คำถามคือถ้าไม่มีเรา ไม่มีเราเลยนั่งอยู่ตรงนี้เราจะทุกข์ได้ไหม ไม่ได้ถ้าเราไม่มีสามีภรรยาเราจะทุกข์เรื่องสามีภรรยาได้ไหม ไม่ได้นะถ้าเราไม่มีหนี้ไม่มีสินเราจะทุกข์เรื่องหนี้สินได้ไหม ไม่ได้นะ ดังนั้นเราทุกข์เรื่องหนี้สินได้เพราะอะไร นั่นอะไรนะยังมีคนตอบว่าเพราะเจ้ากรรมนายเวร มีไหม ยังมีคนตอบอีกนะว่าเราเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยลำบากลำบนทำไมชีวิตทุกข์ร้อนเหลือเกินไม่มีความสุขเลยโทษค่ะเจ้ากรรมนายเวรโอ้ยเดี๋ยวคุณต้องไปสะเดาะเคราะห์โอ้ยเจ้ากรรมนายเวรช่วยเมตตาลูกช้างทีเธอขอให้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรหมดจากชีวิตลูกไปสักทีโอ้ขอเข้ามานะเคยทำกรรมในชาติใดไว้ขอให้อโหสิกรรมก่อนนะ พวกเราทำกันเต็มไปหมดเลยแต่คำถามใครอ่ะ ใครทำเจ้ากรรมนายเวรไงอาจารย์ชื่ออะไรเหรอเคยเห็นมันเหรอไม่เคยเห็นเอ้ยอาจารย์อย่าดูหมิ่นนะอย่าดูถูกนะ มันมีจริงนะไหนล่ะมีจริง ก็เนี่ยกำลังมีความทุกข์อยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ยป่วยเป็นเบาหวานเนี่ยป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บจู่ๆก็ไปตรวจมาเป็นเบาหวานเฉยเลยแถมหนี้สินก็พลุงพลังไปหมดเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรทำมึงนั่นแหละทำตัวเองยังมีหน้ามาโทษเจ้ากรรมนายเวร มึงเป็นเบาหวานเพราะอะไร กินก็ไปสีน้ำตาลน่ะนะแดกเข้าไปอ่ะนะมันมากมายมหาศาลไปหมดทั้งขนมปังทั้งข้าวทั้งน้ำตาลตีหนึ่งตีสองก็ลุกขึ้นมากินไม่บรรยะบรรยังป่วยไหมป่วยสิมันจะเหลือเหรอน้ำตาลเท่านั้นกินเกินพอดีทุกไหม ทุกเป็นโรคเบาหวานเพราะใครเพราะปากไงใช่หรือเปล่าแล้วเป็นหนี้สินเพราะใครอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรมึงยังยืนยันว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรอีกเหรอ ฮะ เบาหวานโอเคอาจารย์หนูเข้าใจแล้วเบาหวานเข้าใจแล้วว่าเกิดจากการกินแต่อาจารย์หนี้สินล่ะ มันหาเท่าไหร่ก็หาใช้ไม่หมดมันไม่จบสักทีมันไม่หมดสักที คำถามคือใครเป็นคนเดินไปยืมเงินมา มึงเป็นคนเดินไปยืมเงินมาคำถามคือเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยหลอกลวงมึงไปไปเดี๋ยวกูพามึงไปเจ้ากรรมนายเวรลากมึงไปถึงที่สถานที่ธนาคารอบตอบจอะไรไปยืมเงินหยิบยืมเงินสีมา ใครเป็นคนยืมไปพาไปยืมมาตัวเราเอง คำถามคือทำไมเราโทษแต่เจ้ากรรมนายเวรแต่ไม่เคยโทษตัวเองเลย เป็นหนี้เป็นสินเพราะใครเพราะตัวเองทั้งนั้น แล้วใช้หนี้ใช้สินไม่พอหาเงินหาทองไม่พอเพราะอะไร ก็ไปพอกหนี้สินไว้สารพัดขนาดนั้นจะไปหาเงินที่ไหนมาใช้จ่ายพอ อ่ะเป็นหนี้มาเกิดจากอะไรเกิดจากความอยากได้ใช่ไหมเราอยากได้ใช่ไหมเราจึงไปหามาช่วงแรกมีเงินเดือนออกมายังไม่เป็นหนี้เป็นสินทำงานใหม่ๆเริ่มมีเงินใหม่ๆอยากได้อันนั้นก็ซื้อมาอยากได้อันนี้ก็ซื้อมา พอไหมไม่พอเว้ยเฮ้ยอยากได้อีกว่ะแต่เงินเดือนมีแค่นี้ทำยังไงดีวะโอเคบัตรเครดิต First Choice อีออนมาฮะ ให้สมัครกูกรอกเลยที่กรอกไปใครเป็นคนกรอกเจ้ากรรมนายเวรกรอกอาจารย์มาบังคับหนูมือหนูไปเองเลยมันกำหนดกฎเกณฑ์หนูทุกอย่างมันครอบงำมันขี่คอหนูบังคับหนูจับเซ็นเอกสาร แล้วธนาคารบัตรอีออน First Choice ก็อนุมัติมาใครอนุมัติเจ้ากรรมนายเวรอนุมัติอาจารย์มันอนุมัติให้หนูเสร็จสรรพเลยวงเงินเท่านี้เท่านั้น เรียบร้อยไหมเรียบร้อยเดินไปในห้างสรรพสินค้าอุ้ยกระเป๋าลดราคาอันนี้ลดราคาพอใจไหมพอใจตัณหาคือความอยากอยากได้ไหมอยากได้ลดราคากิเลสเกิดปกติราคามันตั้งเท่านี้วันนี้มันลดราคาแล้วมันลดวันเดียวเงินในกระเป๋าเริ่มสั่น แต่กูไม่มีเงินสดในกระเป๋าเลยเงินหมดแล้วจะสิ้นเดือนทำยังไงบัตรเครดิตสิจ้าเพิ่งทำมาใหม่ๆรูดนะรูดเลยอาจารย์จู่ๆมันก็เด้งเข้ามาในข้อความเมื่อกี้ไม่รู้ตัวเลยอ่ะมันซื้อมาตอนไหนจู่ๆกระเป๋ามากองอยู่ข้างบ้านกระเป๋ามากองอยู่ในมือตัวเองเรียบร้อยแล้วจู่ๆก็เป็นหนี้บัตรเครดิตจู่ๆก็บัตรแจ้งยอดค่าชำระขั้นต่ำมาถึงบ้านเฉยเลยไม่รู้เรื่องเลยเหรอ คำถามคือมึงไม่รู้จริงๆเหรอว่ามึงทำอะไรลงไป นั่นแหละเป็นหนี้แล้ว ทุกข์ไหม ทุกข์